ตำ
เชิญมา
แอนตำแอนนะ
ส้มตำนะคะ
เออไปเลย
เอาตำเมืองไทยตำ
ไปเอาเข่ามาแล้วลูก
ไทสัน
แอนกระเทียมใส่ระบบ ไปไหม
โปรดอกแอนแอน
เออให้เขาจะตำกัน
อันแอน
ไปค่ะ
มีจักหน่อย
มันมีอีกครกหนึ่งอยู่นะคะ
แอน
มีสาม
น้ำประเดกยัง
อ๋อได้ได้ค่ะได้
แอนโคกเดียวเรื่องของครับ
อืม
ของไง
แอนโคกแตก
แอนซีมดอย
ซีฟกระทะเล็ก
แอนยังนำ
เติมดังไหมจ๊ะ ไปกูไหม ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย กูครับ
เอาวางเลยลูก
ผมตีเมียงวันในบนนี้ครับ
วางไว้ก่อน
ผมตีในวันนี้ครับเมียงวัน
ก็ไล่ทำไมไล่อย่าไปตีมันไล่มันออก
มันสิบ้าอะไรอ่ะ
บูบาบดอก
เชื้อโรคมันสิตกใส่
อันนี้สูตรใครก็สูตรใครนะคะ
กูครับ กูครับ
แอนน้
อัน
บอกกันเหรอ
ข้อสอบผู้อิหยังครับ
บ้าบ้า
ไล่ไล่แมลงวันด้วยนะคะ
เดี๋ยวค่อยสอบก็ได้เพราะว่ากินข้าวก่อนลูกมันไม่ทันแล้วเวลา
แอนคือ
ยำแซ่บ
เนี่ย
เต็มขาว
อันนี้กองเชียร์ใช่ไหม
เกี่ยว แอนสุกหน่อย
เสียครับ
คุณต้าโชว์ฝีมือไหมครับ
บ้านนี้ภาษาไทย
โอ้
บ้าเกือบเกือบ
อ๋อจองมีอันเดียวป่ะครับ
แมน
ทอดนะลูก
นี่ไงนี่ไงช้อนนี่ครับ เอาช้อนก็ได
แอนไป้รับเข้ากันเถอะ
เอามาสิ
แต่โดนบัวได้หลายแล้ว
เอาใครจะชิมช่วยหน่อยช่วยหน่อยชิมช่วยหน่อยเอ้ย จัดให้
อืม
ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อย
มัน หนูอยากใส่ขนมจีนหนูก็ใส่นะ
จะเอาใช้จานนะ
มันบอกให้หน่อยหลายคนนี่บ่หมดเลยแต่ว่ากันอยากสั่วพี่ก็สิสั่วให้ครกนี่ เดี๋ยวสั่วลงไปก็ได้แต่ว่าต้องเติมพริกอีก เพราะว่ารู้สึกใส่น้ำปลาร้าเยอะ
ใส่เลยพริก อื
อันนี้ค่อนข้างจะเค็ม
ม
อันนี้ต้องเติมเส้นอีกหน่อยนึง
สีสัน
ลองมาชิมชม
มาชิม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 ค่ะ
มาชิมให้หน่อย ไปเอาเข่าไปลูกเอาเข่ามาแล้วก็มาตักเอาส้มตำพร้อมแล้วก็เข่า เข่าพอเพื่อนมากินผีกันแล้วพูดตำรอ
อืม
ครับได้คำแรกกินข้าวครับ
แต่เด็ดแล้วไปนะลูกไปอยากไปแล้วเร็ว
ตำกันตำกันกัน
อืมเปรี้ยวใจใจ หนึ่งปลาเออหนึ่งมกปลาน้ำผีปะ ค่ะ
อ๋อเอาอีกตัวหนึ่งไป
ลูกเอาตัวอีไปเนาะ
โอ้ยมันก็อย่าตั้งแต่มะเขือเทศร้ายตักไปก็ไม่มีใครกิน
ไปยก
เอาไปพอแล้วพอแล้ว
ไปยก
เอาซ้อนในสายตา
มันหวาน
หาคนอยู่ บอกกองโซนก็ร้อน
เดี๋ยวแต่ เดี๋ยวตักน้ำ มันใส่ก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป นี่เขาอิโมโยขนาด
ยิ้มค่ะน้องๆ แล้วพี่จะบอกว่าถ่ายวิดีโอ
แซ่บต้อง เสียอย่างเดียวผมมีตอนประเดี๋ยว
มันเป็นปลาร้าสุกครับ
แซ่บ
พี่เว้าอยู่ว่ามัน
ภาพของฉัน รสชาติเป็นไงวะ
มีจุดที่เนาะโอ้นี่ก็อัน รสชาติแบบมันรสชาติ
นัวไปก่อน
เค็มน้ำ
ผ่านยังวะ
ถ่ายคู่กับมาถ่ายครับพี่
แซ่บแซ่บปะวะ เดี๋ยวสมัคร
วันนี้ครับ
ผ่านปะ
เดี๋ยววันกินอยู่ หวาน
แซ่บแล้วเนาะ ไม่เจออย่างไร
มันเผ็ดเลยหวานเลย
โอ้โหพิษ
เป็นไงวะ
ได้เพื่อนได้
นอนมาชิมของไอเป็นยังไง ชิมน้ำอะไรดู นอกรสชาตินอกเป็นยังไง
เฮ้ยอย่าพอใส่น้ำไอ้แพทเจ้า
บอซีมของไอดู
ใส่ใส่ บอสเจ้าต้องใส่นี่ก่อน
บอใส่ก่อนใส่ก่อนซีมมันก่อน อะไรเนี่ย
มาตักเอา
อ๋อทักก็สวย
วิดีโออะ ไป
ระวังหนักมือ
มาถ่าย